ลอยมาแล้วครับ
ดีครับ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีทุกคนที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับ
อุ้ย ฮัลโหลเสื้อสวยนะเนี่ย
นะฮะ
คิดถึงไหม
เห็นแค่เงายังไม่รู้ว่าใครอ่ะ
คิดถึงจริงเปล่า
คิดถึงไหมงับ
มะม่วง
คิดถึงเหมือนกันนะ
อุ้ย <laughs> บูบี้เหรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาหานะครับวันนี้โอ้ย
จ๋า
อะไรนะครับ
ครับ
บอสหายป่วยอะไรยัง
ดีขึ้นแล้วครับผมยังมีไออยู่นิดนึงครับผม
จะทำสีผมไหม
I love you
รู้ได้ไงว่า I love you อ่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็ได้ทำแล้วแหละ
แล้ว you love me ป่ะ
เบื่อยังเบื่อสีนี้ยัง
ตอบไวเลยมั้งยังไม่ทันคิดเลยอ่ะ คิดอะตอบไวเกิน
จะทำสีอะไรไม่บอกหรอกเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็รู้ มันมีเหตุอะไรบางอย่างทำให้ต้องเปลี่ยนสีไง ไม่เคยเปลี่ยนใจอยู่แล้วอ่ะ spoil อะไรใคร spoil ใครหลุดไม่มี ไม่มี
ขอเชื่อ
เห็นป้าง เอาช่วย มองว่า จ๋า ทำด้ามแพรวๆ พี่หนุ่มพี่หนุ่ม ได้ปะ
แมวได้ไหม
ค่ะ
เขาเป็นแมวเหรอ
ทำไมคนนั้นเขาขายน่ารักตลอดเลยอะ
ให้เขาเป็นแมวไหม
เราไม่ขายหล่อเราขายขำ โอ้ยน่ารัก
วันนี้น่ารักกันจังเลยครับ
เอาไปฝั่งนู้นบ้าง
ผมไม่ได้เจอแบบนี้นานมากเลยอะ
เดี๋ยวขายบ้านก่อน
ขายบ้านเลยเหรอ
มองไม่เห็นเหรอ
จริงเหรอไปอยู่บ้านพี่ก็ได้นะ ไม่ทันไม่ทัน อะไรนะ
เห็น
เกินไปเหรอ
โอ้ยขอโทษได้ไหมอ่ะ
จ๋า เหมือนข้าวเหนียวมา กะทิอัญชันเหรอ ใช่ไหมโอ้ย
ฮะ
แสดงว่าเราอร่อยกันนะเนี่ย
สลับฝั่งไหม
อุ้ย
วง
ตรง
ลา
ขอบคุณทุกคนที่มาหานะฮะ
ขา
อุ้ย
ยึดไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่า
เออ
ขยับไปฝั่งนี้บ้างดีกว่า
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้แรงผมมากๆ อานิวอานิว อานิว
ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับ
เขามาใกล้ไม่ได้เหรอ
ครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ทำไมวันนี้หล่อจังแล้ววันอื่นไม่หล่อ หล่อจริงปะ
โอ้ว้าว thank you so much 谢谢谢谢姐姐 เมื่อกี้มีคนบอกว่าให้ร้องเพลงให้ฟัง
น่ารัก
ขอบคุณที่เธอ
อะไรนะ
อะไรเหรอ
โอเค ไหนใครไปโคราชมั่ง
ใครไปโคราชบ้างครับใครไปโคราชบ้าง
โอ้
ยืมตังค์หน่อยได้ไหมพี่อูนยืมตังค์ได้ไหม
ใครไปโคราช
เราก็ไม่มีตังค์อ่ะเรามีแต่เธอ
อยากเจอจังเลยครับพี่สาว
ใกล้ๆเลยเหรอ อ๋อ หลับเหรออ่ะ
ร้อนมากเลยอ่ะทำไงให้ผมเป็นแฟนให้บ้าง
จ๋า อะไรนะครับ ฮอตใช่ร้อนมากเลย
อะไรนะครับ
มันร้อนมันร้อนจริง
4 ลบ 2 ได้ 2อ๋อ ได้แบบนี้
ๆนาย
4ลบ2ได้เท่าไหร่
4 ลบ 2ได้2หรือเปล่า
นี่เอาใหม่อันนี้เท่าไหร่นี่2ใช่ไหม
2
อ่ะ4 4ลบ2เท่าไหร่4ลบ2ได้2เอ้ย
เขินไปหมดเลยผู้ชายจีบ อะไรนะอะไรนะอะไร อะไรนะ เขินไปหมดเลยผู้ชายขี่
บ้าจริง บ้าจริง
ร้อน
มัมมี่ครับ
ตั้ง
ครับเบบีเหรอเออ
น่ารักที่สุด
ไปฝั่งนู้นบ้างขออนุญาตนะครับไปฝั่งนู้นบ้างนะ
อันนี้มาเป็นวันนี้
นะฮะ มัมมี่ครับ โอเค กีฬาครับ
หวานเจี๊ยบ
อะไรนะ หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
หวานมาก
โอ้ย
Why
หมดขึ้นแล้ว
หมดขึ้นเลยเหรอ
หมดกัด
มดกัดอุ้ย อุ้ยมดกัด
หมดกัดใจ
มดกัดใจ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
เล่นอะไรก่อนอะไรอ่ะ
มดกัด
อะไรหรือเปล่า
อยากเล่นอยู่
ปากหวานก็ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เล่นมดกัดไม่ได้
ขอหน้าดื้อ อยู่เฉยก็ดื้อแล้ว
ครับ
ใจเร็ว สมองเร็ว ไม่รู้จะพูดอะไร
นี่ จ๋า
เหมือนต้นฉบับไหม เหมือนนักร้องที่เขาร้องไว้ไหม
ใช่ร้อนอยู่นะ
เออเหมือนโนอึลเลยเนาะใช่ปะเหมือนไหม
เลอ
อุ้ยจริงเหรอ อุ้ยผมจะไปฟ้องโนอึล ไม่ใช่ครับผม เป็นพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มโสดพี่หนุ่มโสดไหมคะ
อะไรนะ จ๋า อดีตให้เป็นคำขอสิ
ฝากด้วยนะฮะ
ฝากใจได้ไหม
อะไรนะฮะฝากใจ ไม่ ยังวันนี้นะฮะ
ลองขอหนึ่งท่อนหนึ่งท่อน
อยากให้รู้ ว่าที่ผ่านมาเธอทำให้รักมีค่ามาเท่าไร แต่สำหรับฉัน มันมากมาย สื่อความหมายเธอเข้าใจผ่านเสียงเพลง ก็คือที่เธอไม่รู้หัวใจ ที่ได้มีเอาไว้เพื่อรักใครสักคนไม่ต้องหาเหตุผล ว่าฉันรักเธอได้ยังไง จะให้ไปมีคนไหนไม่ต้องการ เมื่อฉันได้มีเธอความอ้างว้างก็หายไป รู้และได้เข้าใจ
ยองวันดีสาเฮ
เพลงเขาดังนะเพลงนี้อย่าลืมไปฟังนะทุกคน น่ารักอ่ะ
หมามา หมามา ดูมานั่งกันหรือยัง ดูมานั่งกันหรือยังครับ
ดูแล้ว
ต้องปั่นวีอีกนะ
ใช่ฉันถึงบอกให้เธอมา
เดี๋ยวเจ้า
โอ้ปากแดงมาก บอกว่าซีดไหมซีดไหมไม่ซีดไม่ซีดนะแน่ใจนะ ก็บอกว่าแดง
ทำไงผิด เราไม่พูดเธอไม่พูด ไม่มีใครรู้ ข้าวเหนียวมะม่วง
เฮ้ย
ข้าวเหนียวมะม่วงหิวเลยอ่ะ
อยู่มะม่วง
เอ้ากินหน่อยได้ไหม
บ้าจริงบ้าจริงบ้าจริงเชียวทำอะไรอ่ะ นั่งแบบนี้อย่าลืมมานั่งในใจเราเด้อ
เฮ้ยก็นั่งอยู่แล้วหรือเปล่า
ท้าเหรอครับ
ก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อยๆอ๋อนั่งอยู่ในใจ
ใจใครอะใจหรือเปล่า โอ้โห ท่านั่งหรือท่าหล่อคะเนี่ย
ถ่ายรูปกันครับ
รอขนาดนี้จะให้แม่ไปขอนะ การตี ท่านั่งหรือท่าหล่อคะ
ครับ
อันนี้
ทำอะไร
เขืออายน่ารักนะ หล่อหล่อหล่อไหม น่ารักไหม เอ้ยอยู่อ๋อเชื่อนะ เชื่อ เดี๋ยวเราจะวิ่งจากนู่นไปนู่น
เราจะวิ่งจากนี่ไปนู่น
แล้วก็วิ่งจากนี่ไปนู่น
เราก็จะวิ่งจากนี่ไปนู่น เจอตรงนู้นนะโอเคปะ
เจอตรงไหน เอาไม่ได้เจอตรงนี้เหรอ
แกถีบฉันนะแก
เดี๋ยวเราจะวิ่งจากนู่นใช่ไหมครับ นี่ไปนู่นแล้วก็ ไปเลยโอเคครับ ถ่ายกันถ่ายคลิปกันทุกคน ใจเย็นๆ เอาทางนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผมว่าถ่ายคลิปกัน
ไปกินมาป่ะ
เย้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับรักทุกคนนะเบิร์คู่นะ
รักนะ แล้วก็ ไปหนึ่งสองสาม Thank you everyone. See you next time. Bye bye.